สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa หกสามสี่ Tarot นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นคลิป random นะคะ เรามาอัปเดตชีวิตกันดีกว่านะคะ เอา <laughs> วันนี้จะเป็นการอัปเดตชีวิตคุณนั่นแหละนะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้คนที่เจอคลิป random นี้ค่ะคลิปนี้อาจจะเป็นของคุณก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามา เปิดไพ่ในแต่ละคำถามกันดีกว่านะคะ อาจจะถามไปเรื่อยๆนะกระต่ายไม่ได้กำหนดคำถามนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันว่าแต่ละคำถามตรงกับคุณหรือเปล่า อันไหนที่ตรงก็ค่อยเก็บไป อันไหนที่ไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะอ่ะเริ่มกันเลยชีวิตคุณในตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง มีอะไรที่จะต้องอัปเดตไหมนะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณในวันนี้เนี่ยค่ะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้เนี่ยค่ะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้หน่อยค่ะ พลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ตัวคุณเนาะเป็นธาตุลมได้นะคะธาตุลมมีทั้งกุมมิถุนนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะมีความขัดแย้งเนาะขัดแย้งกับตัวเองก็ได้นะ ในระหว่างการที่คิดว่าจะอยู่คนเดียวหรือว่าเอ่อจะลงแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อย่างนี้ก็ได้ หรือว่ามีตัวเลือกนะคะ ที่วิ่งเข้าเข้ามาหาคุณอะหลายคนไหมนะเออก็อาจจะมีลักษณะของในเรื่องของทางรักทางเลือกในเรื่องของความรักนะคะ หรือถ้าเป็นเรื่องของการทำงานเนี่ยคุณเองก็อาจจะต้องมีการแข่งขันเนาะหรือว่าคนในที่ทำงานอ่ะอาจจะคิดที่จะแข่งขันกับคุณก็ได้ เพื่อที่จะให้เป็นตัวเลือกหรือว่าเป็นคนที่ถูกเลือกนั่นเองเนาะเออมันเลยทำให้คุณเนี่ยอาจจะต้องคิดเยอะนิดนึงนะคะ อ่ะคราวนี้คำถามแรกนะดูซิว่าตรงใจคุณหรือเปล่าพลังงานใช่ไหมนะคะเรื่องงานก่อนนะคะตอนนี้ตัวคุณในเรื่องของการทำงานเป็นยังไงได้บ้างการทำงานเนี่ยกระต่ายมองว่าสิ่งที่คุณรอคอยเช่นการไกล่เกลี่ยการพูดตกลงเจรจาถ้าสมมติว่าคุณจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งเลื่อนขั้นหรืออะไรเนี่ยก็มองดูว่าเหมือนคุณจะได้รับโอกาสนั้นนะคะอืม ถ้าคุณสัมภาษณ์คุณก็จะได้งานนะถ้าคุณสัมภาษณ์นะก็แต่มองว่าคนที่เขาสัมภาษณ์คุณอ่ะเขาให้ใจคุณเต็มๆเลยเอออาจจะเป็นเรื่องของบุคลิกภาพนะคะหรือว่า การตอบคำถามที่มันชัดเจนหรือว่าดูแล้วเนี่ยมันมีแบบเขาเรียกอะไร negotiate อะคือแบบสามารถต่อรองได้อะไรเงี้ยเออคุณดูแบบค่อนข้างฉลาดคุณดูฉลาดเลยไม่ใช่ค่อนข้างฉลาดนะคุณดูฉลาดในสายตาคนที่สัมภาษณ์แล้วก็ถูกใจนะคะถ้าในกรณีที่เขาคนนั้นที่เป็นคนที่สัมภาษณ์งานคุณหรือว่าคนที่ คุณไปสัมภาษณ์งานด้วยน่ะ เป็นผู้หญิงเนาะเขาก็ชอบนะคะชอบในบุคลิกของคุณที่อาจจะมีสองด้านอย่างนี้ก็ได้คุณเป็นผู้หญิงแต่ดูเข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ถ้า คนที่คุณไปสัมภาษณ์ด้วยเป็นผู้ชายก็มีความรู้สึกว่าเขาจะชอบคุณเป็นพิเศษนะคะชอบในลักษณะที่คุณ ในฐานะที่คุณเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอะไรประมาณนั้นเอออันนี้คือลักษณะที่เกิดขึ้นอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า แล้วเรื่องของการงานที่คุณรอคอยอยู่หรือว่าการงานที่คุณกำลัง อ่าเดี๋ยวก็แต่ขออนุญาตปิดประตูนะคะเสียงดังจากข้างนอก ทำไมต้องมีแต่เรื่อง อ่ะ มา มาที่ งานของเราต่อนะคะ อ่ะ มาดูกันว่าสิ่งที่คุณรอคอยงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงได้บ้างนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยหรือเรื่องการงานของคุณเนี่ยเป็นยังไงได้บ้างในตอนนี้ อืม ใครที่กำลังเฝ้ารอนะคะ เฝ้าคอยโอกาสหรือว่าเฝ้ารอคอยของการเดินทาง รอที่จะได้เดินทางอะไรเงี้ย ก็เหมือนข่าวจะมาเร็วๆนี้แล้วนะ อย่างเช่นคุณรอวีซ่านะคะ หรือว่ารอที่จะ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ รอที่จะ แจ้งว่าคุณเนี่ยได้งานไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็มองดูว่าคุณก็ อืม อ่ะ ถามว่า การเดินทางหรือสิ่งที่คุณรอคอยเนี่ยเป็นยังไงเนาะ ก็แต่มองว่ามันกำลังมี something going on นะทุกคน คือมันกำลังจะเกิดขึ้น กำลังจะตัดสินใจหรือว่าใกล้เข้ามาแล้วนั่นเองเนาะ Ace of Wands เข้ามานี่คือเป็นพลังงานของ เอ่อ ธาตุไฟนะคะ ซึ่ง มัน มัน มันเร็วอ่ะ อืม แล้วก็ธาตุลมเนี่ย Four of Wands ก็จริง เป็นการทบทวนอยู่ อาจจะเป็นเรื่องของการทบทวนเอกสารหรืออะไร ในการที่จะเตรียมตัวที่จะเดินทางนะคะ อืม อาจจะต้องผ่านตม.ผ่านเอกสาร ที่จะต้องไปผ่านกงสุลผ่านสถานทูตอะไรอย่างเงี้ย เออ อาจจะมีการเป็นช่วงของการพิจารณาอย่างนี้อยู่ก็ได้ เอกสารถึงราชการแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ มันมีลักษณะแบบนั้นนะคะ อืม ถ้าคุณรอที่จะเลื่อนขั้นอะ ดูว่ามันมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นนะคะ อ่ะ คราวนี้เราไปดูเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันดีกว่า คนที่คุณมาถามถึงล่ะคะ เป็นยังไงได้บ้าง คนที่คุณมาถามถึงล่ะ เป็นยังไงได้บ้าง ตัวเขาคนนั้นมีพลังงานยังไงนะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของคนคนนั้นคนที่คุณมาถามถึง ในตอนนี้เนี่ยตัวเขานะคะก็มีกำลังมีอะไรที่เกิดขึ้นกระทันหันในชีวิตเหมือนกันเนาะ เซอร์ไพรส์เขาค่อนข้างมากนะคะเอ่อคุณคุยกับเขาไหม ดูเหมือนไม่ได้คุยกันนะคะ เหมือนหันหลังให้กัน คุณก็นิ่งไป เขาก็นิ่งไปเนาะ คุณนิ่งอยู่ใน ใน การแข่งขันในชีวิตของตัวเอง ส่วนตัวเขาเนี่ยนิ่งอยู่กับที่ แต่ใจจริงๆข้างในเขาเนี่ยดู วิดวากระตู้บูเนาะ กระต่ายรู้สึกอย่างนั้นนะคะ แต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น แต่กระต่ายว่ามันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นแบบโพสิทีฟอะ ในเรื่องในฝั่งของตัวเขาอะ ตัวคนคนนี้เป็นธาตุไฟได้ ธาตุดินได้นะคะ แต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างแหละที่เกิดขึ้นแล้วทำให้เขารู้สึกดีใจมากๆ เหมือนเขาไปรู้อะไรมาหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่กำลังส่งสัญญาณหรือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตก็ได้นะ แล้วมันทำให้เขาแบบ ตื่นเต้นดีใจรู้สึกเป็นอิสระ แต่ว่าตัวเขาอะพยายามนิ่งๆกับมัน คราวนี้มาดูกันดีกว่า เขานะคะ ตอนนี้เรื่องหน้าที่การงานของเขาคนนี้เป็นยังไงได้บ้าง งานของเขาเป็นยังไงได้บ้าง โอ้ งานดีนะ ดูว่าคนคนนี้เป็นคนฉลาดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานของเขาเนี่ยเหมือนกับว่ามีคนคอยมาปรึกษาหรือพึ่งพาอยู่เสมอ แล้วก็ช่วยเหลือให้คนเหล่านั้นได้มีการเริ่มต้นนะคะ ในการที่จะทำงานหรือว่าเริ่มต้นโปรเจกต์ โปรเจกต์นี้ขาดเขาไม่ได้ประมาณนั้นนะคะ อ่ะดูแล้วเขาดูมีความสำคัญ อาจจะเพราะเรื่องงานนี้หรือเปล่าที่ทำให้เขาดูมีพลังงานที่เขารู้สึกว่า เออเขาแบบตื่นเต้นดีใจนะคะ ที่ที่เขาอะแบบ ได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือไปรู้อะไรมา อะไรอย่างเงี้ย เออ เพื่อที่จะมีการเริ่มต้นใหม่ เขาคนนี้ คิดถึงคุณไหมคะอ่ะในถ้าเกิดว่าเขากับคุณเนี่ยแยกกันเนี่ยเขาคนนี้คิดถึงคุณไหม เขามองว่าสถานการณ์นี้เนี่ยเป็นเพียงสถานการณ์ที่แบบ ต่างคนก็ต่างไม่ได้แบบทำตามใจตัวเอง คือเหมือนกับว่าเป็นสถานการณ์ที่ ปากไม่ตรงกับใจอ่ะ อืม อย่างที่บอกเลย ต่างคนก็ต่างไม่ตรงกับใจ ไม่คุยกันก็จริง แต่ว่า ถ้าสมมติคุณไม่ได้คุยกัน หรือว่าเลิกกัน หรือว่าห่างกันอะมองดูว่าอันเนี้ยมันเป็นเหมือนกับการยื้อ หรือว่าการดึงเวลาเฉยๆนะคะ เพราะจริงๆแล้วใจทั้งคู่เนี่ยยังยังคิดถึงกันอยู่ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมแน่นอนเขาคิดถึงนะคะ เป็น King of Cup อืม เขาคิดถึงคุณ คิดในเชิงที่ว่าคุณน่ะเคยเป็นคนสนิทหรือเปล่า คุณเคยเป็นคนในครอบครัวเขาไหม ถ้าคุณไม่เคยเป็นคนในครอบครัว แต่ถ้าเขาเป็นฝั่งที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ย ตัวเขาเองก็คิดถึงคุณ แต่เป็นการคิดถึงแบบเงียบๆ คิดถึงแบบ หลบออกมาจากคนของเขาหรือคนในครอบครัว หรือว่าช่วงเวลาที่เขาแบบ คือไม่มีใครรู้ว่าเขาคิดถึงคุณอะเออ พูดง่ายๆก็คือแอบคิดถึงนั่นแหละนะ เออ ถ้าเขามีคนอื่นไปแล้วอะนะคะ อ่ะ มาดูกันดีกว่านะคะ ในกรณีที่เขาเนี่ยมีครอบครัวไปแล้ว ตัวเขากับคนของเขาเป็นยังไงได้บ้าง ในกรณีที่เขามีครอบครัวไปแล้ว ตัวเขากับ ทางฝั่งนู้นเนี่ยเป็นยังไงได้บ้าง โอ้ มันมีเรื่องของรักสามเศร้าเนาะ ไม่แน่นะ คนของเขาอาจจะรู้ก็ได้นะคะ ว่าตัวเขาเนี่ยมีใจให้คนอื่น ตัวเขาอยู่กับ อยู่กับคนคนนั้น แต่ใจเขาอยู่กับคุณอะไรแบบเนี้ย เออ เพราะว่าเหมือนเขาจะ จับได้ไหม อาจจะจับได้เห็นแชท หรือว่าอะไรบางอย่าง หรือว่าความความจริงมันเปิดเผยบางอย่างอะค่ะ หรือเขาสารภาพกับคนนี้ก็ได้นะว่าตัวเขา ที่ผ่านมาเนี่ยคือมีใจให้กับคุณ มันเลยทำให้คนที่เขาอยู่ด้วย หรือคนแฟนของเขาที่เขาอยู่ด้วยเนี่ย อาจจะรู้สึกแบบ ปวดใจนะคะ แล้วมันก็เกิดขึ้นกระทันหันเนี่ย มันเหมือนกับพลังงานของเขาในตอนนี้ที่แบบมีอะไรที่มันเซอร์ไพรส์แล้วก็กระทันหัน ในขณะเดียวกันน่ะ ตัวเขาก็นิ่งๆ <laughs> แต่ในใจดีใจอ่ะ ลิงโลด ลิงโลดใจในสิ่งที่เกิดขึ้นเฉย กระต่ายถึงบอกว่า เออ พลังงานของเขามี The Tower นะ มีการพังทลายอะไรบางอย่าง แต่ว่าเขากลับดีใจกับสิ่งนั้นนะ เออ หรือเขากับครอบครัวเนี่ยกำลังจะแตกหักกันหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามีไพ่สามดาบเนาะ อืม อาจจะไม่เกี่ยวกับคุณก็ได้ แต่ว่าดูแล้วสถานการณ์ของพวกเขาเนี่ย เหมือนพยายาม หรือกำลังพยายามที่จะประคับประคอง สถานะกันอยู่หรือเปล่า อืม อาจจะมีเงื่อนไขบางอย่างนะคะ ที่จะต้องอยู่ด้วยกัน เช่น การกู้หนี้ยืมสิน ในบางคนอาจมีลูกด้วยกัน ในบางคนอีกฝั่งหนึ่งยังทำใจยอมรับไม่ได้ เออ ไม่ยอมหย่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีความ toxic อยู่ในความสัมพันธ์ ก็เลยเหมือนกับยังต้องรักษาสถานะกันไปเรื่อยๆไหม อืม อันนี้คือสถานการณ์ในฝั่งของเขานะ อ่ะ คราวนี้นะคะ ถ้าในฐานะที่เขาเนี่ยมีคนอื่นอยู่แล้วเนี่ย ตัวเขากับตัวเขาแล้วก็แนวโน้มในความสัมพันธ์กับฝั่งนู้นจะเป็นยังไง ขอดูแนวโน้มหน่อยค่ะ ขอดูแนวโน้มกับฝั่งทางนู้นหน่อยจะเป็นยังไง อ่ะ อาจจะต้องหันหลังให้กันนะคะ ก็แต่ไม่แน่ใจว่าเขาเตรียมใจมา มาแล้วหรือยังนะ เพราะว่าดูเหมือนเขาจะไม่ได้ช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้น อ่ะ ช็อกแหละที่คนเนี้ยไปรู้หรือว่าเห็นความลับของเขา แต่เขาก็เหมือนกับ นิ่งๆอ่ะ แล้วก็ดีใจอยู่ข้างในมากกว่าที่มันเกิดขึ้นสักทีโดยที่เขาไม่ต้องพูดอะไรเอง ก็เหมือนกับว่าเขาจะพยายามหันหลังให้กันนะคะ หรือว่าตอนนี้หันหลังให้กันแล้วแต่ยังรักษาสถานะหรือเปล่านะ อืม เพราะว่าทุกอย่างมันชัดเจนนะ เออ ยิ่งถ้าคุณกับเขาเคยแชทกันหรือเป็นแชทเก่าเงี้ย ก็เหมือนกับว่าคนเก่าของเขา คน คนของเขาในตอนนี้เนี่ย เหมือนเห็นแชทนะคะ เออ หาแชทแล้วไปเจอแชทอะไรอย่างเงี้ยที่คุยกัน หรือว่าเขาแอบมาส่องคุณหรือเปล่านะ หรือว่าเขาแบบ ตามติดชีวิตคุณไหมนะ มันก็เลยทำให้ หลายๆครั้งเขามาดูคุณในโทรศัพท์แล้วคนนี้เห็นหรือเปล่านะคะ อืม อ่ะ คราวนี้มาทางนี้กันดีกว่านะ ในเมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเราก็จะไม่แตะมากนะคะ จะไม่ จะไม่อะไรมากปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติในฝั่งทางโน้น คราวนี้เรามาดูกันว่าตัวเขาอ่ะคิดและรู้สึกกับคุณยังไง ตัวเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง ตัวเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง เขายังสนใจคุณ ถึงว่าความสนใจเขามัน มัน มันฟ้องว่าเขา นอกใจนะคะ เออ กระต่ายไม่ได้โทษคุณนะ แต่หมายถึงว่า ก็ในเมื่อเขาสนใจคุณน่ะ เขายังมั่นคงกับคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่มาก่อนก็ได้ มาทีหลังก็ได้ แต่ไม่รู้แหละ สถานะในตอนนี้คือเขามีคนอื่น มีครอบครัวอยู่แล้ว แต่ว่าใจของเขาอ่ะอยู่กับคุณ ความสนใจอยู่ตรงนี้ ความมั่นคงอยู่ตรงนี้นะคะ การจินตนาการในเรื่องของการอยู่ด้วยกันมันอยู่ตรงนี้กับคุณ อืม อืม อ่ะดูอีกสิ โอ้ ชัดนะคะ ถามว่าเขาคิดยังไงรู้สึกไงกับคุณ เขา เขารักคุณอะ ต่อให้เขาอยู่กับคนนู้นก็จริงเนาะ แต่ว่าใจเขามันมาทางคุณอะ ใจมันอยู่ตรงนี้นะคะ ถึงว่าเขาอยู่ตรงนี้แล้วเขาต้องแบบแอบ ต้องแอบคิดถึง แอบส่อง แอบมาดูคุณหรือแอบอะไรอย่างเงี้ย แอบคิดถึง แอบรู้สึกกับคุณอะไรอย่างเงี้ย ก็แต่คิดว่าน่าจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ครอบครัวของเขาหรือที่บ้านของเขานะคะ แล้วมันทำให้เขารู้สึกดีใจมากกว่าที่มันเกิดขึ้นสักทีอะไรเงี้ย อืม อ่า แล้วก็ <laughs> อย่างที่บอกเนาะ เออ เขาสนใจคุณนะคะ เขามองเห็นว่าคุณเป็นคนในครอบครัว เออ เขามองเห็นว่าคุณอ่ะเป็นคนรักที่ดีได้ เป็นคนที่เขาอยากจะมีความรักอยากจะสานสัมพันธ์ด้วยนะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูกันว่าตัวเขานะคะ จะติดต่อมาหาคุณไหม ตัวเขาจะติดต่อมาหาคุณไหม ติดต่อแน่นอนค่ะ รอ รอดูได้เลยนะว่าเขาจะ take action ยังไงนะคะ เขาอาจจะไม่ได้ติดต่อมาแบบโทรศัพท์หรือเป็นข้อความ อาจจะมาหาถึงหน้าบ้านหรือ take action บางอย่างเลยก็ได้นะ เพราะว่าใจเขามันอยู่ที่คุณอะ อืม คุณบล็อกเขาอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณบล็อกเขานะคะ เขาก็รอให้คุณอะปลดบล็อก เมื่อไหร่ที่คุณปลดบล็อกปุ๊บ เขาจะเข้าหาทันที take action ทันที หรือเป็นเพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วหรือเปล่าว่าเขามีคนในครอบครัว มีคนในครอบครัวเขาที่แบบคุณไม่อยากให้เข้ามายุ่งวุ่นวายกับคุณ เพราะคุณเองก็แบบ คือไม่ได้ล้ำเส้นใคร แต่ถ้าเข้ามาล้ำเส้นคุณคือคุณฟัน <laughs> คุณฟันฉับๆนะคะ เออ มันเลยทำให้คุณต้องบล็อกหรือเปล่า เพื่อที่จะไม่ให้เขาเข้ามาใกล้หรือป้วนเปี้ยนอยู่ในชีวิตคุณเนาะ อืม แต่ดูแล้วเนี่ยเขายังอยากจะขอโอกาส ยังอยากมีคุณอยู่ ต่อให้คุณไม่ได้อยู่ตรงนี้หรือคุณบล็อกเขาก็ตามแต่เขาก็ยังเก็บทุกอย่างไว้นะคะ memory หรืออะไรต่างๆ ถ้าคุณสงสัยว่าเขายังเก็บของคุณไว้ไหม เขายังเก็บนะคะ เก็บรูปคุณไว้ด้วย อืม มันยังอยู่ตรงนั้น แล้วก็รอที่จะ รอที่จะ take action นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะ ถ้าคุณสงสัยนะคะ อ่ะ มาคำถามสุดท้ายกันดีกว่า ตัวเขานะคะ คาดหวังอะไรไหมในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขา ตัวเขายังมีความคาดหวังอะไรไหม ตัวเขายังมีความคาดหวังอะไรไหมกับคุณนะคะ อืม คือตัวเขาเชื่อมากว่าคุณกับเขาอ่ะเหมือนเป็นคู่กันหรือเป็นอะไรที่แบบว่ามัน special เนาะ มันไม่ได้ธรรมดา เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เขาจะปล่อยคุณไปง่ายๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องแน่นอนนะคะ ยังไงเขาก็จะตัดสินใจหรือว่าส่งข้อความหรือพยายามติดต่อคุณ เขายังมีแรงผลักดันที่จะไปกับคุณข้างหน้า เพราะว่าคุณอาจจะเคยมี story ร่วมกันเนาะ หรือว่าเคยใช้เวลาร่วมกันนะ แล้วมันเป็น quality time อะที่เขาไม่เคยลืมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าต่อให้เขาต้องไปมีคนอื่น หรือคุณไม่ได้คุยกับเขาแล้วห่างกันไปแล้วก็จริง หรือว่าไม่ได้คุยกันแล้วเนี่ย เขายังรู้สึกถึงคุณได้ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาเชื่อว่าคุณน่ะเป็นเนื้อคู่ เออ เขาเชื่อว่าคุณเป็นเนื้อคู่ เนี่ยก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แนวโน้มคือเขาจะ take action แหละ แต่เขาสามารถรอได้ รอจนกว่าคุณจะเปิดใจ เมื่อไหร่คุณเปิดใจเขาพูดทั้งหมดแน่นอน พูดทั้งหมดที่เขาคิดแหละ เขาจะไม่ไม่ลังเลนะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาอยากพูดอยากบอกอะไรกับคุณในสถานการณ์นี้ที่เกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้เขาคนนี้เนี่ยอยากพูดหรืออยากบอกอะไรกับคุณในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เขาอยากบอกอยากเล่าอะไรให้คุณฟังในสิ่งที่เกิดขึ้น Indecisive I know my Inability to make a decision hurt you อ่ะเขารู้นะว่าเขาที่เป็นคนที่เลือกทางใดทางหนึ่งคนใดคนหนึ่งไม่ได้เนี่ย มันทำให้คุณเจ็บปวดนะคะ ถ้าคุณถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้าคุณน่าจะรู้ อืม น่าจะใช่ของคุณนะคะ Soul tie เห็นไหม เขาตัดคุณไม่ได้ เขาเลือกคุณไม่ได้ก็จริง แต่ว่าเขาตัดคุณไม่ได้ นี่แหละ มันทำให้เขาต้องวนกลับมาอยู่ตลอดเวลาเนาะ มันเหมือนกับว่าคุณกับเขามีจิตวิญญาณที่มันผูกมัดกัน ผูกติดกันนะคะ เป็นอะไรอีก unexpected outcome อู้ อย่างที่บอกนะ มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขาที่บ้าน แล้วเขาไม่ได้คาดการณ์เอาไว้เลยว่ามันจะเกิดสิ่งนี้ขึ้น ซึ่ง ซึ่งไอสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันทำให้เขาดีใจ ก็แต่ว่าเขาดีใจที่จะได้เป็น เป็นคนโสดหรือเป็นอิสระอีกครั้งหนึ่ง การที่เขาเป็นโสดหรืออิสระอีกครั้งหนึ่ง โดยที่คนคนนี้จะหันหลังให้เขาอ่ะ มันทำให้เขาดีใจ มันเหมือนกับเป็นโอกาสที่เขาจะได้ทำอะไรบางอย่าง หรือได้ทำอะไรตามใจตัวเองนะคะ นั่นหมายความว่าการที่เขามีโอกาสอีกครั้งอ่ะ มันก็คือมีโอกาสกับคุณไง unfinished business ยังไงเขาก็กลับมานะคนคนนี้ เพราะเขารู้สึกว่าเขายังทำงานไม่เสร็จ สานต่อไม่เสร็จ มันจะต้อง มันจะต้องจบวงจรกับคุณไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แต่ว่าเขาคิดถึงคุณมาก ไม่รู้แหละ วงจรนั้นจะจบที่ไหน แต่เขากับคุณคิดถึงมาก เออเขาคิดถึงคุณมากนั่นไง reunion ยังไงคนคนนี้ก็กลับมานะทุกคน ไม่ว่าจะนานแค่ไหนคนคนนี้ก็จะกลับมา เพราะความคิดถึงความโหยหาหรือจิตวิญญาณที่มัน ที่มันแบบผูกมัดกันเอาไว้อะก็แต่ว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่มาจากอดีตชาติของคุณได้ก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่กรรมหรือคู่อะไรก็ช่างแหละ ไม่รู้ แต่ในชาตินี้เขาพยายามที่จะจบมันให้ได้ เขาอยากจะให้มันจบอย่าง อยากจะบอกทุกอย่าง อยากจะบอกความจริงที่คุณอยากรู้ อืม ยังไงเขาก็จะกลับมา เขาเชื่อมากๆว่าเขาจะกลับมา แล้วคุณก็จะเปิดโอกาสให้เขา แต่ณตอนนี้เขารู้ว่าคุณอ่ะ ปิดใจไม่เปิด ไม่เปิดให้เขาเลย เขาก็จะรอนะคะ รอจนกว่าทุกอย่างจะคลี่คลาย เขาเชื่อว่าเวลาจะช่วยได้ เออ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ชัดเจนนะคะ ตรงกับคุณหรือเปล่า วันนี้คิดว่าจะมาเปิดเป็นคำถามนะ แต่อ่านไปอ่านมาก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวซะงั้นนะ <laughs> เอาเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัว อยากเช็คว่าตรงจริงๆไหม ก็ค่อยแอดไลน์กันเข้ามานะคะ ดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอกระต่ายได้ ส่วนใครนะคะที่ชอบดู Pick a card นะ สามารถที่จะไปติดตามช่องแม่หมอกระต่ายอีกช่องทางนึง หรือเป็นเพจ Facebook ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าอยากดู Pick a card ก็คือไปดูช่อง Witch fullfillment เนาะ เป็นช่อง YouTube นะคะ Witch ที่แปลว่าแม่มดนะ โอเค สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ